Good morning, everybody. ยายลินพามาชมตะวันขึ้นกับบรรยากาศตั้งแต่เช้าๆค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะเพื่อนๆทุกๆคน ตื่นมาวันใหม่ขอให้โชคดี ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวัง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะ สวยไหม ฝูงนกเป็ด ความสวยงามบรรยากาศอันสวยงามของประเทศอังกฤษในยามเช้านะครับ เพื่อนๆยายลินนำมาฝาก อรุณสวัสดิ์ในเช้าวันใหม่สดใสที่สวยงาม ขอให้ทุกๆชีวิต จงมีแต่ความสุขนะคะ ขอให้เป็นเช้าที่สดใส ขอให้เป็นวันแห่งโชคดี แสงสีทองจับขอบฟ้า ทำอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ เพื่อนๆ สุขสมหวังทุกคนค่ะ ไปแล้วยายลินไปเฮ็ดงานต่อแล้ว แวะถ่ายรูปมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ งามหลายพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ